พ็อกพ็อก พ็อก กว่ากูจะบูมเนี่ย <laughs> อย่าอย่าฝันว่าจะบูมเพราะว่าอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ พ็อกมา
Five, four, three, two, one. Level up.
เฮ้ย ไปไหนไม่ได้ The Series เป็นอีกตอนเพราะเรายังไปไหนไม่ได้จริงๆนี่คือเรื่องจริง
ไปไหนไม่ได้ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆช่วงนี้อยู่บ้านเนี่ยก็ทำแต่เล่นเกมดูซีรีส์อีกกิจกรรมหนึ่งที่เพิ่งค้นพบก็คือส่อง TikTok
ๆสองคลิปให้ความรู้แหละ
ใช่มันมีเทคนิคดีๆเยอะแยะแต่ว่าอยู่ดีมันก็ชอบเด้งแบบดึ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 บขึ้นมา
เออ
คืออันนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งตัวอย่างส่วนหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้หมกมุ่นกันอย่างนี้แล้วก็ไปเจออีกคลิปประเภทหนึ่งที่แบบมันขึ้นมาในฟีดบ่อยคือพวกแบบคลิปน้องหมาให้หมาตัวเองมาถ่ายคลิปแบบ ตลกตลก อ่า
อ่าหายตัว
มันนี่หมานี่หมาตัวเองอันนี้อันนี้ อันนี้คือใฝ่ฝันผมเลย
เอาทุกท่าเลยเหรอ หรือว่าท่าเดียวก็ปลื้มแล้ว
กูว่าท่าเดียวให้รอดก่อนเดี๋ยวนะ เอาเลยดีกว่าอันนี้ดีกว่าไหมเห็นแล้วมันใจขึ้นอ่ะแต่ต้องผมต้องเบิกก่อนเบิก item ผมงานทำคลิปพ็อกพ็อก พ็อก กว่ากูจะบูมเนี่ย <laughs> อย่าอย่าฝันว่าจะบูมเออช่วงนี้เพราะว่าถ้านับเป็นคนก็คือวัยแบบวัยรุ่นค่อนไปทางผู้ใหญ่
อายุประมาณเท่าไหร่
สามสิบไหมสามสิบความสุขุมอะไรของเขาจะแบบเริ่มมีมีมาด
แก่กว่ามึงก็ดิ
ตัวผมแล้วแซงเป็นพี่นะพี่พอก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 เดี๋ยวทำแบบนี้นะ นี่แบบพอกพอกพอก พอกดู เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะเข้าใจเดี๋ยวเขาจะเข้าใจเขาโตแล้วไง โอเคไหม
ใช้คนช่วยดีกว่า
เราทำนะทำนะพอกพอกพอก ซ้อมซ้อมเข้ามาพอก พอก พอกขนม ผมว่าเปลี่ยนคอนเทนต์ไม่ได้ละดูว่าทำไมพ็อกบาตามผมเป็นพิเศษนะครับพ็อกบา เพราะมือผมมี เนยถั่วแล้วแต่คนดูใน TikTok จะไม่รู้หรอกว่าผมทำอะไรลงไป พ็อกบานั่งก่อนนั่ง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  นั่งนั่งผมว่าเปลี่ยนคอนเทนต์ไม่ได้ละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เก้า ไอ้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  ไอ้ ได้ปะ
Looking at my drip, looking at your drip.
ก็คือมึงอ่ะหลอก
เหี้ย
นั่นแหละฝืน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 คลิปแรกจบไปนะครับต้องให้เวลาพ็อกบานิดนึงคือเป็นช่วงเขาปรับตัวจากแบบที่ตัวเองเป็นดาว ไอ จี
อ๋อเปลี่ยนแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มมันจะตื่นเต้นนิดนึงปกติภาพนิ่งเราเลียๆก็น่ารักแล้วเขาก็คิดว่าเป็นแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเลยดีกว่าเฮ้ยเอานี้ดีกว่า ชอบชอบ
เฮ้ยผัดผลเลยเหรอ
ไป ไปสามชั้น ว่าจบตั้งแต่ชั้นแรกแต่ไม่เป็นไรเราเชื่อเราเชื่อ
ย้ายไปทำข้างนอกไหม
เฮ้ยนอกเหรอ
แดดดีๆเนี่ยมันได้แบบสวย
นั่นนะ โอ้ยไม่เอาเนี่ยฝุ่นเยอะข้างนอกอยู่ข้างในเนี่ยอากาศดีกว่า สองเองเนี่ยอ่ะผมยอมพี่อย่างเดียวคือเปลี่ยนมุมได้
ๆอ่ะไปย้ายมุมกันย้ายมุม
มุมประตูมุมประตูไหมเออแต่ว่าพี่ปาล์มลองก่อนคือผมมีสิ่งที่ติดกับมือถือตอนนี้ไปไหนผมต้องไปด้วยเนี่ย
อ่า
ผมอยู่ในบ้านผมเดินอย่างเงี้ย
อยู่อย่างนี้เลยเหรอ
อยู่นี่
ประตูไหมเหรอ
เอ้ยแม่แม่แม่ทำงาน อันนี้ละกันครัวได้ป่ะ แสงมันไม่ค่อยได้นะ
เออพี่ฟาร์มถ่ายไม่ได้เลยมันติดตู้
เออ อ่ะชั้นสองก็ได้ชั้นสองนี่จะไม่ยอมไปข้างนอกเลยนะเพราะข้างนอกฝุ่นเยอะ
ไปบนห้องไปบนห้อง
โอ้ยกมาตั้งนานยังไม่ล้าเลยดูดิ อ่ะตรงนี้แล้วกัน
อะไรวะน่ะทำไมต้องหิ้วทุกที่เลย
นี่ ถามอย่างนี้ขอถามกลับก่อนนะครับสวยไหม
สวย
พี่ว่ามันคืออะไร
อ้าวไม่ใช่ลำโพงเหรอ
โอ้ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่เว้ยพี่ผมเพิ่งได้มา Electrolux Well Series มันคือเครื่องฟอกอากาศ
เฮ้ยจริงดิ
โอ้ยตอนไปซื้อเนี่ย ผมเฮ้ยอย่างนี้เลยดีไซน์มันดูดีพรีเมียมมากและที่สำคัญนี่ น้ำหนักเบา ยกไปวางที่ไหนก็ได้และแถมนะครับถ้าอยากติดผนังก็ติดได้ด้วยที่ล้ำไปกว่านั้นหน้ากาก ถอดเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เข้ากับห้องก็คือเปลี่ยนสีเอา
เปลี่ยนได้เราแมทได้เลยพี่เปลี่ยนแล้ว บ้านพี่มีเครื่องฟอกอากาศปะ
มีเป็นผงซักฟอก
เฮ้ยไม่ได้นะ ช่วงนี้เนี่ยยิ่งเราไปไหนไม่ได้เนี่ยอากาศในบ้านสำคัญที่สุดเลยพี่ต้องมีติดบ้านไว้และอันเนี้ยพีคมากแอปเขาอะเช็คได้ทั้งอากาศในบ้านแล้วก็ค่าฝุ่นนอกบ้านด้วยเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะเปิด นี่ไง ผมเพิ่งเปิดเครื่องไฟแดงขึ้นเลยและที่สำคัญเนี่ยนะพี่ตัวนี้เนี่ยมีระบบกรองถึงห้าชั้นแล้วก็ยังมีไอออนประจุลบที่ปล่อยออกมาเทียบเท่ากับปริมาณที่เราเจอในป่าทำให้อากาศห้องเราเนี่ยสดชื่นขึ้นนี่มันช่วยกรองได้ทั้งฝุ่นละอองเล็กๆแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสรวมไปถึงนี่เลยขนพ็อกบาแค่เปิดเครื่องนะรับรองว่าอากาศบริสุทธิ์แน่นอนนอกจากนี้รุ่นนี้ยังมี ที วี โอ ซี Sensor คือจะช่วยดักจับแล้วก็ควบคุมกลิ่นสารระเหยต่างๆไว้พี่เช่นสเปรย์ใส่ผมสีทาห้องใหม่แล้วก็จะฟอกอากาศเพื่อทำให้อากาศของห้องนี้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นแล้ว Electrolux เนี่ยนะเขาดังอยู่แล้วเป็นแบรนด์พรีเมียมจากสวีเดนคือเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยมั่นใจหายห่วงอันนี้ให้ดู ระหว่างที่คุยไปฟอกอากาศไปนี่เหลือเท่านี้แหละ เหลือสามเองและที่สำคัญพี่ปิ้นเขามี Wi-Fi นะครับเอาเป็นว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็ตั้งค่าการฟอกอากาศได้จากทุกที่คือคุยรู้เรื่องอ่ะคุยรู้เรื่องกับพ็อกบาเยอะฮะเอ๊ะ อ่ะพ็อกบาไปไหนเนี่ย
เออถ่ายพ็อกบาร์ไม่เอาพ็อกบาร์ขึ้นมาด้วย
ไปไปเอาพ็อกบาดีกว่าอ่ะแผนคือเดี๋ยวเอาพ็อกบาเนี่ยวิ่งแบบตรงนู้นแล้วก็เอาขนมล่อ
ในคลิปมันเป็นไง
มันกระโดดข้ามทีละเลเวลก่อนงั้นเรามาเริ่มเลเวลแรก
คิดว่าพ็อกบาได้กี่เวล
ห้ามองไปที่ห้าอย่างนี้ พ็อกบา พ็อกบา
Five, four, three, two, one.
เฮ้ยไม่เอาแบบนี้เอาไหมคือเมื่อกี้ประเมินแล้วว่าแบบรู้สึกพ็อกบามองว่ามันง่ายไปคือมันสามารถข้ามแบบชนไปได้เลยอันเนี้ยให้รู้สึกว่าเป็นแบบชั้นที่มันสูงขึ้นเหนือระดับสายตาแล้วคราวนี้พ็อกต้องกระโดด แสดงอภินิหารโดดในรอบครึ่งปีเพราะว่าอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ พ็อกมา
Five, four, three, two, one. Level up.
เฮ้ยผมขอสามชั้นได้ไหม ผมว่ามันสามชั้นต้องได้เว้ยเชื่อผมครั้งที่สามพ็อกพ็อกพ็อก อย่างนี้นะ มา
Three, two, one. Level up.
เฮ้ยไม่เอาอะไรเลยเหรอ
สีหน้าพ่อแม่ผิดหวัง
มันเหมือนแบบไปงานกีฬาสีนึกออกปะที่แบบเหมือนแบบเว้ยลูกซ้อมมาเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่เอาเปลี่ยนคลิปละอันนี้ไม่เอายกเลิกยกเลิก ต่อไปนะฮะเป็นคลิป ที่เขาพยายามแบบจะหลอกฝั่งอาหารแล้วแบบเหมือนเราสลับไปแล้วสุนัขของเราก็จะคิดว่ามันอยู่ฝั่งเดิมมันก็จะมัวแต่กินฝั่งเดิมแต่ไม่กินฝั่งที่มีอาหารต้องเอาให้ได้เพราะว่านั่งนั่งเพราะว่านี่เห็นไหมโอเคปึ๊บ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนทางนี้นี่ไง เอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนงงแล้วมันต้องคุยกันใหม่เอาใหม่ก่อนนะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคนะฝั่งนี้ไม่มีเฮ้บ เฮ้บ เฮ้บ นี่ เฮ้ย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 โอ้ย good boy good boy good boy ต่อไปคลิปนี้คือผมต้องไปซ่อนหลังแบบผ้าห่มให้มันงงเหมือนเราเนี่ยต้องหายตัวต่อหน้าต่อตาพ็อกบาเพื่อให้พ็อกเนี่ยอึ้งแล้วก็ตามหาเรา พ็อก
มึงก็ไม่ไป
เอาเหรอต้องไปแอสองแล้วเหรอ มา
อ้าวมาถ่าย
อันแน่เอ้ยเป็นสายใจเย็นไงคือบอกแล้วความสุขุมมันแบบมันเกิดขึ้นกับชีวิตพ็อกบาจริงๆคือไม่ต้องกระตกกระตากไม่ต้องวิ่งค่อยๆหาพอเป็นผู้ใหญ่เก่งมาก good boy good boy ทำสำเร็จสองคลิปติดนี่ไปเลยไปเลยเข้ามาที่เผลอพ็อก ก็เป็นว่าแผนการที่จะโอนพ็อกบาจากเป็นดาว ไอ จี ไปเป็นดาว TikTok ได้จบไปนะ <laughs> ก็อาจจะไม่เหมาะคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ไปที่จะมาทำอะไรพวกนี้เหมือนเขาแบบมีทักษะชีวิตมาเยอะไปแล้ว
มีมาก
มีมากแล้วอ่ะเดี๋ยว ไปไหนไม่ได้ The Series อันหน้าเดี๋ยวหาอะไรทำอีกก็ดีนะหาอะไรทำไปเรื่อยเริ่มรักบ้านแล้วตอนนี้ไปติดตามคลิปอื่นๆนะครับในไปไหนไม่ได้ The Series ทางนี้เลยจ้ารวมไปถึงคลิปอื่นในช่อง Meenakom ด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะจ้า